ไม่เห็นแล้วค่ะ โอ้ยต้องเข้าได้เองก็ทำไปให้
โอ้ย
ได้
นั่นอะไรคะ
พี่นก ไม่เห็นแล้วค่ะ ไม่ตอบมีอะไรไม่รู้ เอ้ย ถ่ายรูปนกได้ถ่ายรูปที่คงมาดู
อ๋อเสือมาแล้วลูก
พี่จำอะไรไม่รู้หรือเปล่า
โอ้นก
ถ่ายเปล่า
โอ้ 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 โอ้
ถ่ายยัง
ไปได้เลยค่ะ น้องไทยมาทำอะไรคะ
ต้องถ่าย
ทำไมดูใกล้จัง ถ่ายรูปมันเหรอคะ ไลออน ใครจะเห็นเสือก่อนนะ
No. เห็นไหมนก
แต่ถ้านกตัวไหนบินไม่ทันมันก็กินนะ
โอ้ยโอ้ยนกทำไมมันอยู่
เนี่ยนกเงี้ยตายมันก็กิน
มันไม่ตาย มันนอนอยู่
เห็นเสือยังลูก
เราไม่เห็นเสือเลย
เห็นเสือยังคะ ยังไม่เห็นเหรอลูก
ยัง ผมไม่เห็นนะ
เดี๋ยวนก อ่ะซูมกล้องให้หน่อย ซูมกล้องให้หน่อยค่ะ ซูมให้เห็นนก ใช่ โอเค เก่งมาก โอเค พอ
ซูมเข้าให้เห็น
เห็นยังลูก
ไปออกมาเดียว
ป้าพาไปดูก่อนนะ
แบตไฟจะหมด
นี่ไงเสือมาแล้ว
ถึง
เอวาอยู่นี่ไงมาดูฝั่งพี่แจ่มนี่ นี่ไงดูฝั่งพี่แจ่มนี่ไง นี่ไงเสือนี่ไง
ฟังหนู
เห็นยัง
วันนั้นมัน
นี่มันหลบแดดหมดเลยลูก มันคงร้อนนะลูก
อย่าถ่ายรูปเขา
นั่นไงลูก
มันหลบแดดหมดเลยหลบอ่ะ
นั่นไงมันหลบแดดมันคงร้อนนะลูก
เห็นแล้วนะ
โอ้ น่ากินเสือ
ไอ้เอ้ย
นี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไหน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 เสือ
นี่โอ้โห
ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ
เสือว่ายน้ำได้ด้วยเห็นไหม
อุ้ย มันร้อนอ่ะ
มันร้อน
อุ้ยมันร้อน มันลงไปอาบน้ำ
เห็นไหมลูก
เสือดาวเหรอ
เสือเบงกอลอุ้ยมันไล่แล้วมันไล่แล้วมันไล่กันแล้ว
เออ มันบอกว่าไปอาบน้ำ
แดดร้อนมัน
นี่มันเล่นกันแล้วมันเล่นกันแล้วอุ้ยมันเล่นกันแล้ว
เออ
มัน ไม่มีแรง
มันเดินมาหาหนูแล้วลูก
เอวาจับกล้องให้หน่อยเดี๋ยวลงไปทักทายมัน
เดินมาหาหนูแล้วลูก
ไม่ได้
<laughs> เพราะอะไรคะ เพราะอะไรไม่ได้เขาห้ามลงใช่ไหมคะ
โอ้อาฟู
อุ้ยนี่มันจะกัดกันแล้วมันจะกัดกันแล้วมันเล่นกัน
นี่มันบอกว่าให้
เล่นกันเห็นไหมมันเล่นกัน
ขอไปลูก งั้นอัดวิดีโอตั้งอย่างนี้
อ่ะวิดีโอแล้วลูกอ่ะวิดีโอป้าจะไปละ เร็ว
เฮ้ย
เอายัง
เอาแล้ว
อ่านหรือยัง อ่านหรือยัง
เอาแล้ว
โอเคไปแล้วนะ
ไปแล้ว
แล้วคุณก็ไม่ stop เลยนะกล้องคุณอะ คุณก็อัดตลอดเวลาเลย
เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องดูตลอดมันเล่นกันหรือมันอะไรกันแน่
ชิงทิ้ง โอ้
อืมนกมันมีเยอะเลยเนาะตลอดเลยเนาะ
เป็นหมื่นอ่ะ
โอ้ตัวนี้โดดเดี่ยว
กดเพียงไปด้วยใช้เพียงยังไง
เฮ้ย ใช้เพลงปิดกล้องก่อนค่ะปิด
นี่ไงเสือมันลงน้ำลูกเห็นไหมเห็นไหม
หนูอยากกดเพียง
สักครู่สิคะ ป๊าป๊าไม่เดี๋ยวต้อง
งั้นหนูดู งั้น
ไม่หนูต้องเข้า TikTok ก่อนถ้าหนู
งั้น
ต้องเข้า TikTok ก่อน
มันมี TikTok ไหมล่ะ
ค่ะป๊าป๊าสิ
ป๊าป๊ามันมี TikTok ไหม
ไม่มีลูกเครื่องนั้นไม่มี TikTok
แล้วอีกข้างหนึ่ง
ไม่มีหมดเลยนี่ดูน้ำดูเสือในน้ำ
โว้ อ่ะ
กดเข้ามาดูรูป
อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หนูเพิ่งถ่ายไปไงคะ
หนูยังขายไม่หมดเลย
พอแล้วนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันรูปรถแบบ
พอไม่เองพอเอง นั่งออกยังเลย พี่จะมานั่งออกแล้ว
อย่างนี้ไงคะ
เดี๋ยวจะ TikTok ออก ปกติ
ดูนกดูนก เนี่ยนกตายปะ
ไหน
นี่ไง
ไหน ไหนป๊ามา
นี่ก็ต้องมีตายบ้างนี่ไงไม่เห็นนะลูก
อ๋อ
หนูไม่เห็น
นี่ไงข้างขวามือนี่นี่
เตี้ยๆดูดินนู่นค่ะ ดูในกล้องไม่แจ่มค่ะ เห็นไหมตรงนั้น
หนูไม่เห็นเลย
มันต้องมีตายบ้างแหละ
หนูไม่เห็นอ่ะ หนูไม่เห็น
ไม่มีตายก็เป็นไปไม่ได้หรอก
หุย
วิ
โอ้โห
มีกรงดักสัตว์ด้วยเนี่ยมีกรงดักสัตว์ด้วยเห็นไหม ดักอะไรวะ กระรอกเหรอ
ป้า ดูกรงของมันสวยสวย
สวยๆหนูจะเข้าไปทำไม
ไม่เข้าหรอก
นี่มีเสืออีกนะลูก
ไม่สวยอีกพอ
เธอชอบฉันดังเลย
พี่ยำ
ค่ะ
หนูอยากอัดเพลงจังเลยแต่มันไม่มี TikTok อ่ะ
โอ้ยนี่ดูนกฝั่งแม่เลยฝั่งแม่นี่นก
ไปดูฝั่งแม่แล้ว
ปากส้มเลยไอ้ว่าดูสิ
โอ้
ป๊าป๊ามันหมุนอ่ะ
ปากสีส้มเลยลูกดู
ไหน
ปากสีส้มเลยไหม
ตัวนี้สวยมีหางสีชมพูด้วย
ไหนอะหนูไม่
นี่ไงลูก
แล้วมันจะเดินไปแล้ว
เห็นไหม
เห็นแต่มันเป็นพามิโก้หรือเปล่า
ฟลามิงโก้ลูก
เครื่องมันดับแล้วเนี่ย
เอามันแบตหมดแล้ว
ป๊าหนูขอเอาเครื่องใหม่ได้ไหม
ไม่มีตัวอื่นเลย
ไม่มีแล้วลูกรับเครื่องนี้ป๊าป๊ามันชอบไม่ชาร์จ เอาเครื่องแม่เล่นไปก่อน
ได้ เครื่องคุณแม่
บ้านนี่ยากเลยเกี่ยว เอาจับของพี่จำไหม
นู่นนู่นเอาของพี่แจมนู่น
ไม่เอา ไม่มีอะไรเลย ไม่มีของแม่เลย อันนี้คืออะไร
นี่เสืออีกที่หนึ่งเสือนี่เสือไอ้ว่าขา
อันนี้เชื้ออะไร
เสือเบงกอล
เอา
อ๋อ เชื้อบรังโก
พี่จำเอากล้องพี่จำหน่อย
รถเจ้าหน้าที่นั่ง
ในเสือ
เฮ้ยตัวนั้นมันลงอาบน้ำอยู่ในอ่างอะ
นี่ไงนอนอยู่นี่ไง
เห็นไหมวะคะ
เห็น
ตัวนั้นมันอยู่ในอ่าง
มันอยู่ในอ่างเหรอ
ตัวนั้นมันนอนอยู่ข้างบนหลับแล้ว
เขาทำอ่างให้มันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วที่เหลืออยู่ข้างในหมดเลย มันร้อนไงมันก็มาหลบแดดนี่มันมา2-3 โมง
นี่มันไม่ลงคลอง
นี่ดูดิ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ไล่ออกมา
ไม่ได้หรอกได้เสือ
ไล่ออกมาให้ดูดูดู
ประมาณนั้น
ดูดูดู
หมา
ชื่อ พอทำความสะอาดตัวเองอยู่
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี
หนูอยากได้กล้องพี่แจมมา
ลุกมาแล้วลุกมาแล้วตัว
หนูอยากได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมันเดิน
ใหญ่ยัง
ตัวใหญ่กว่าหนู
โอ้โห
พี่แจมจะถ่ายคลิปลง YouTube เห็นไหม
หนูอยากออกเพลง TikTok อ่ะ
ไม่มี
พี่แจมเหรอ
ไปนะ เสร็จยัง
ไปได้เลยค่ะ
พี่แจมไม่อยากถ่ายแต่ไม่มีเครื่องอะไรแล้ว ผมไม่มีเครื่องเลยเนี่ย
แล้วโทรศัพท์หนูไปไหนโทรศัพท์ปลอมๆอ่ะ
อ้าว ไอ้วะ ถือได้เลยลูก อ่ะ
ได้ยัง
โอ้ยเดี๋ยวไฟช็อตไม่เอา
ช็อตถือได้ นี่ไง
พ่อป้าเบ็ดยังแดงอยู่เลย
เสียบไป
อ๋อมันเขาสงสัยกลัวเสือออกไงคะเขาก็เลย
ใช่
แล้วเรานี่
เขาก็ต้อง ปิดถอยรถมาแล้วค่อยเปิดอันนี้ ต้องปิดปิดเปิดเปิด
ฟังนี่เดี๋ยวมันก็จะเสีย ด้วย
โอ้ย โอ้อันนี้น่าจะ ไปลอง
ฮิปโปโป
เฮปโปเตมัด
เท่มัด
นี่ไงฮิปโปโปนี่ไงลูก
เตมัด เฮปโป
ที่วันนั้นมันว่ายน้ำใช่ไหมลูก
ไหนฮิปโป
มาหนูเห็นแล้วมันอ้าปากอยู่ในน้ำมันเล่นสองตัวกัน
ใช่ ไปฝั่งนี้ดีกว่า
มีอันเล็กมีอันใหญ่ค่ะ
ฮิปโป
โอ้นี่ไงที่หนูถามมันตัวใหญ่ไหม เขาเบ้อเร่อเลย
หนูไม่เห็น
มันลุมกินนี่ไงนี่โอ้โห
โอ้
โอ้ใหญ่มาก
โอ้ คงอุ้มไม่
ไม่ใช่
โอ้โห
ไหว
โอ้โหทำไมมันตัวใหญ่ขนาดเนี้ย อุ้ยมันลงไปแล้วอ่ะบิดลงไปน้ำแล้ว มีตัวเล็ก
ป๊าป๊าคงอุ้มไม่ไหว
หา อะไรพวก
หนูจะอุ้มมันเหรอคะ
ไม่ไหว
อุ้มแค่ขามันก็ไม่ขึ้นละ มันหายไปแล้ว
โอ้โหนั่นไงนั่นไงตัวใหญ่มาก
โอ้ย หนูจะ
หู หัวก็ใหญ่
ใหญ่จริงกินเนวาได้ทั้งตัวเลย <laughs> ง่ำ
อันนี้มันเล็กเกิน
มันว่ายไปไหนละ
มันว่ายลงแล้ว
โอ้นกเยอะมากเลยว่ะฝั่งนู้น มันขึ้นมาเหรอคะ
ขึ้นมาลูก
นกเยอะจริง
เมื่อกี้เสียงนก
เสียงนกมาเสวะ
เสียงนก
ผมว่าเสียงหนูนะ
เสียงนก
เสียงนกเหรอลูก
ฮู ฮู
โอ้นกเยอะจริง
อันนี้ปากมันสีส้มและหางสีชมพูได้เลยก็เหมือนกัน
ไอ้ว่าดูต้นไม้ต้นนั้นไม่มีใบมีแต่นกเลย
โอ้ยนี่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 กวาง กินอาหารแล้วลูกเห็นไหม
โอ้ตัวน่ารักมากเลย เดีย
มันใช่กวางเหรอคุณ
มันอะไรอ่ะ
เลี้ยงผาหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่าง
ไม่รู้ไม่มีป้าย
อ้าว ไอตัวมันสวย เฮ้ยไม่ใช่ เอว่าฮิปโปตัวใหญ่ไหมคะ ตัวใหญ่ไหมคะฮิปโป
ตัวใหญ่ มันดับเครื่องแล้วเนี่ยเปิดไว้
มันเครื่องดับ
เครื่องดับ เฮ้ย เก่งเลย
ตัวอะไรลูกดูนกนกนก นกเหรอนกอีมูปะเนี่ย ถ่ายได้ยัง
หืม
ถ่ายได้ยัง
ไม่ได้ถ่าย
โอ้ยดูนกเดินมาแล้วลูก
นี่มาดูนู่น
ดูมันจะขึ้นรถเราหรือเปล่าเนี่ย
นกอีโม ชุบออก
นกอะไรน่ะ
นกอีมูมั้งลูก
ดีไหม
นี่ไหม
อีมู
เฮ้ยตลกอ่ะอี
อ๋อไม่ใช่ออสตริกเหรอลูก ใช่เปล่า
อาติก
อืมเนาะ
มันมีอันเล็กเลย
ออสตริชคือนกอะไร
นกเหมือนนกพวกนก
อุ้ยมันมีอันเล็ก
นกกระจอกเทศ
เออ
ด้วยแต่หางมันปีกยาวอ่ะ
มันไม่เห็นหางเลยนะไม่มีหางเลย
ปีกมันยาว
ใช่แต่จริงมันปีกมันต้องสีขาวแต่มันอยู่
นี่ห้องน้ำสุดห้องน้ำ ฉุกเฉิน
ถ้าฉุกเฉินก็เข้าได้
ลงไปเลยขอห้องน้ำหน่อย
มัน
ถึงจะลงจากรถได้
โอ้
โอ้มีควาย
อะไร
นี่ไง black bear Himalayan black โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
โอ้
ไอ้วาเห็นไหมลูก
โอ้ยหนูไม่
เดี๋ยวชิดป๊าชิดให้
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ทัน
นี่ป๊าชิดให้นี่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 
โอ้ยหนูก็จะวนเลยค่ะ
ครับ ไป
นี่นี่โอ้ยดูมันเล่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 นอะไร
เฮ้ยมันนอนกิ้งไปกิ้งมาอยู่ค่ะ
นี่ อู้ใหญ่มากเลยตรงนั้นน่ะ
ใช
อ่ะถ่ายคลิป่ถ่ายคลิปค่ะ
ป๊าป๊าตรงนู้นใหญ่มากเลย
ถ่ายคลิปค่ะถ่ายคลิป
ใช่ค่ะ
เข้ามา
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เอามานี่
ถ่ายก่อนแล้วค่อยมาชาร์จค่ะ
จะใช่
ป๊าป๊าไปแล้วนะ
เอาไงลูกจะถ่ายไหม
ค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียว
<laughs>
เอาเร็ว
เอา
ตรงนู้นมันใหญ่มากเลย
ๆถ่ายไปยัง
เสือ
ยังไม่ได้เห็น เดี๋ยวรอก่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว ใหญ่มากเลย
อ่ะกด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 
แต่มันเป็นลิงเหรอ
ถ่ายหรือยังลูก
กดก็มันไม่ใช่ลิงค่ะกดค่ะ
หน้ามันเหมือน
ถ่าย
กด
ลิง
หรือยังคะ
ก่อนถ่ายแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
ไปแล้วนะคะ
ค่ะเลย โหตรงนี้ไม่มีเล็กด้วย
นี่ไงตัวอ้วนปักเลยดูดิ
อ้วนปักเลย
เฮ้ยมันเดินหากินอยู่ กระตุ้ยกระตุ้ยจับขึ้นรถกลับบ้านด้วยเอาไหมคะ
อันไหนก็ขี้
กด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 
อันไหนก็ขี้หมดเลยกดแล้ว
ก็กดอัดตลอดเวลาเลยมันกดปิด
โอ้นี่หมีแคนาดาฝั่งนี้หมีแคนาดาลูก
ไหน
อุ้ยหน้ามันเหมือนกันเลย ดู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 
ไหน
น่าเหมือนกัน อ๋อมันนอนในอ่างเขาทำอ่างให้มันด้วย
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ดูดูดู
มันเปิดกล้องอยู่
เปิดกระจก
เปิดกระจกได้ไหม
อะไร
เปิดตรงนี้
หน้า
ตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่
อ๋อมันหัก
พอปิด
เออปิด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 เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
อัดคลิปยังลูก
ขออัดคลิปด้วย
แล้วหนูอัดยังโทรศัพท์หนูอ่ะ
นกมีตลอดทุกที่เลย
เราก็มีตลอดทุกที่
หมดแล้วลูกปลากลับบ้าน
ยังมีอีก
หมดแล้วค่ะ
ยังมีอีกนี่
นี่หมีอีกตัวนึงนี่
เฮ้ย
โอ้นี่ตัวใหญ่มากเลยโอ้โห
เฮ้ยมันอันตัวจอตัวนี้มันนอนดีมากเลย
โอ้โห
ไหนไม่ ไป
เฮ้ยปลุกมันทำไมล่ะ
อุ้ยเสียว
เดิน คุณก็นอนเอ้ยจมูกมันติง เอ้ว่า
เสียงฟู พี่แจ่ม เสียงฟูมันมาจากที่หนูดูมา
มันเสียงปืนค่ะไม่ใช่เสียงพลุที่เป็นเสียงปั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 งใช่ไหมคะ
ที่หนูดูมา
ใช่
สู้กับคนคนนั้น
สู้กับคนนั้นชุดสีแดงนั้นสู้ไหมคะ
ชู แล้วเสียงชู
น้องจะอัดไปจากไหน
เอามาชาร์จแบตก่อนนะลูกเสียบชาร์จก่อนเร็ว
เฉียบชาแล้ว
กดปิดโอ้ย
เสียบชาร์จยัง
เฉียบชาเลย
ไม่ถือให้อ่ะหันออกหมุนไปเลย
แม่ค่ะ
โอเค
วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้
ทริปนี้ก็จบแค่นี้
วางไว้ตรงๆ